ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเอื้องดอยสตอรี่ค่ะ ดูเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นง่วงนอน <laughs> ไม่มีใครนอนกล่อม นอนรอตรงนี้เลยดู หนูเป็นเจ้าถิ่นนะคะ นอนรอค่ะ หนูนอนรอ อ๋อ ดูหนูง่วงค่ะ <laughs> มีแต่คนทำงาน <laughs> หนูไม่มีใครเล่นกับหนูเลย มองคนโน้นทีคนนี้ที นอนเฝ้าเขาเลยเนี่ยนอนเฝ้า นอนเฝ้านะคะ กวาดใบไม้ค่ะ ช่วงนี้มันหน้าแล้ง ใบไม้ร่วงเยอะเลยค่ะ กวาดใบไม้ช่วยกันนะเพื่อนๆ นี่จะพาดูต้นไม้ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ สวยไหมคะ นี่ อยากนำเสนอ เศรษฐีเงินหนาค่ะ ดูค่ะ สวยไหม สวยนะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็มีสนาดู ต้นไม้ทำเงินทั้งนั้นเลย ดูใบไม้นะคะ เพราะมีต้นไม้ใหญ่เยอะมาก นี่คือเศรษฐีวินสันนะคะ เศรษฐีวินสัน นี่นะคะ ต้นไม้สวยก็จริงนะคะ แต่พอถึงหน้านี้มาแล้ว โอ้โห ไม่อยากจะพูดถึงเลยค่ะ ใบร่วงมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอทำงานก่อนนะคะ พอดีเครื่องบินมาเสียงอาจจะค่อยไปนะคะ ค่ะ ขอฝากช่องเอื้องดอยสตอรี่ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ค่ะ อยากมีผู้ติดตามเยอะๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ